นะครับหลังจากที่เราล้างเสร็จนะครับ แล้วก็แพ็ค แบบนี้นะครับ เป็นถุงละกิโล หลังจากที่เราแพ็คเสร็จนะครับ ก่อนที่เราจะเอาเข้าตู้แช่ตู้ฟิตนี้นะครับ ก่อนที่จะเอาเข้านะครับ ยังไม่ได้เอาเข้านะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูว่าต้องทำยังไง ครับนี่นะครับก็ เป็นการ เขาเรียกว่า เพิ่มอุณหภูมิแล้วก็ทำให้จิ้งหรีดเย็นก่อนที่จะเอาเข้าตู้แช่นะครับ เทคนิคมันก็มี ไม่เยอะนะครับ ก็ โดยการแช่น้ำแข็ง ก่อนที่จะเอาเข้าตู้ฟิตนะครับ เพื่อนๆหลายคนที่ มือใหม่นะครับ ซื้อตู้ฟิตมา จับจิ้งหรีดเสร็จ 30-40 โลยัดเข้าตู้เลยไม่ถึง 2 ชั่วโมงก็ปรากฏว่าจิ้งหรีดเหม็นนะครับ มีกลิ่น เพราะอะไรเพราะว่าตู้ถึงจะเป็นตู้แช่ฟิตมีความเย็นขนาดไหน มันจะต้อง ผ่านนะครับ จะต้องผ่านความเย็นคืออุณหภูมิความเย็นภายในถุงเนี่ย มันจะต้องมีความเย็นก่อนที่จะเอาเข้าตู้ฟิต เนื่องจากว่าจิ้งหรีดมันเป็นสัตว์ที่มีความร้อน ขนาดเรา ตั้งไว้เฉยๆล้างน้ำเสร็จเอามาแพ็คถุงความร้อนมันก็ยังอุ่นๆนะครับ เมื่อมันมีความร้อนแล้วเอาเข้าตู้ ถ้าความเย็นไม่ทั่วถึงเนี่ยเสียครับ เหมือนกับที่ตู้เย็นบ้านเราเนี่ยตู้แช่ปกติที่ว่าห้ามเอาของร้อนเข้าแช่ตู้ นะครับ นี่แหละสาเหตุ นะครับ หลังจากที่ได้จิ้งหรีดนะครับ ก็นี่ อันนี้เป็นสดิ้งครับ ผมทำให้ดูก็คือวันนี้จับสดิ้งกัน จิ้งหรีดก็ทำเหมือนกันนะครับจิ้งหรีด นี่นะครับ เอามาวาง ไม่แช่แบบถุง5โลนะครับ แช่แยกเป็นกิโลแบบนี้ นะครับ รอด้วยน้ำแข็งเพื่อนๆจะสังเกตอันนี้ผม เพิ่งเอาลงเมื่อกี้นะครับนี่เห็นไหม นี่นะครับทำไม น้ำแข็งจากที่มันเป็นก้อนไข่ก้อนมัน มันถึงเป็น จับตัวกันเป็นก้อนแบบนี้นี่นะครับ ชั้นที่1เอาน้ำแข็งลงก่อนโปะพื้นก่อนนะครับ ไม่ต้องเยอะมากเสร็จแล้วเอาจิ้งหรีดเราลง พอเอาจิ้งหรีดลงเสร็จนะครับ เทคนิคก็คืออยู่ที่ตรงนี้ครับ หลายๆฟาร์มอาจจะรู้แล้วแต่บางท่านอาจจะยังไม่รู้นี่ คืออะไรครับคือเกลือ เม็ดเกลือแช่นี่แหละครับโรยเกลือลงไป แต่ละชั้นเนี่ยก็โรยประมาณสัก กรัมหรือ2กรัมเกลือเนี่ยมันจะไปทำให้น้ำแข็งก่อตัวกัน แล้วก็ เกิดความเย็น ไม่ให้น้ำแข็งละลายเร็ว แล้วมันจะเกิดความเย็นเร็ว ถ้าใครเคยแช่น้ำโค้กแช่ วุ้นเบียร์วุ้นโค้กวุ้นอะไรพวกนี้นี่แหละครับเกลือเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องของการผสมที่ทำให้ วัตถุดิบที่เราแช่นะมันเกิดความเย็นเร็ว แล้วก็ แข็งตัวเร็ว นะครับเราก็ทำเป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นมา พอได้สดิ้งหนึ่งชั้นก็จิ้งหรีดหนึ่งชั้นก็น้ำแข็งกบ เกลือโรย ชั้นต่อไปก็ เอาจิ้งหรีดลงน้ำแข็งกบโรยทำแบบนี้ครับทำเป็นชั้นชั้นชั้นขึ้นมานะครับ พอเราแช่แบบนี้แล้ว อันนี้ผมแช่ตอนเย็นนะครับ ประมาณ วันนี้วันศุกร์ที่4 มิถุนายนนะครับ พรุ่งนี้ผมจะเอาเข้าตู้หรือประมาณสัก 3-4 ทุ่มมาย้ายจาก ถังแช่เนี่ยเอาไปใส่ตู้ฟิต ย้ายไปทีละนิดนะครับย้ายไปทีละ20 โลแช่เสร็จ ที่เหลือก็เอาไว้พรุ่งนี้เช้ามาไอ้พวกที่อยู่ในตู้นี้แข็งแล้ว เสร็จแล้วเราค่อยมาย้ายพวกนี้กลับเข้าไป นะครับ แบบนี้จะทำให้จิ้งหรีดไม่เสียนะครับไม่มีเสียถ้าแช่แบบนี้ ก่อนหน้านี้ผมซื้อตู้มาก็ เหมือนกันครับ วันแรกจับเสร็จเอาลงเลยครับ40 โล เอะใจอยู่เอ๊ะทำไม เปิดดูจิ้งหรีดไม่ถึงชั่วโมงครับ ประมาณ 30-40 นาทีมาเปิดดูปรากฏว่าตู้ร้อนครับ ตู้แช่ร้อน จากที่ warm ก่อนเขาบอกว่า warm ถึง warm ได้ถ้าไม่ได้หล่อน้ำเย็นถ้าไม่ได้หล่อน้ำแข็งแบบนี้ก็ไม่มีทาง เสีย นะครับ ถึง warm มาเป็นวันก็โอกาสที่จะเสียนี่ ถามว่าแช่ได้ไหมตู้ฟิตถ้าเราเข้าเลย เอาเข้าได้แต่ต้องเอาเข้าทีละน้อย ให้มันเกิดมีช่องว่างนะครับ เราอาจจะเรียง แค่รอบนอกได้แค่ชั้นเดียว แต่ถ้าเราจะไปวางแบบนี้นี่ ในตู้ฟิตนี่วางไม่ได้ครับ เสียเลย เว้นแต่จะต้องแช่แบบนี้ก่อนนะครับ โอเค นี่ก็เป็น อีกหนึ่งเทคนิคอีกหนึ่งวิธีที่ แช่จิ้งหรีดไม่ให้เสีย ไม่มีเสียครับเอาเข้าตู้นี่เรียบร้อยครับ เรียบร้อยนี่ไม่ใช่เสียนะครับ โอกาส รักษาความสดนี่ 100% นะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นประโยชน์กับสมาชิกหลายๆท่านนะครับ ขอบคุณสำหรับการ ติดตามรับชมนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ